But if you close your eyes,
คลิปจบเฉยเลย
ไม่จะ
ตอนไหนเนี่ยคลิปจบตอนไหนขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไม่มันนะครับเป็นไม่มันอันนี้ล้อเล่นนะ แต่คลิปจบ
อุ้ยไม่โดนเว้ย
น่าดู
อุ้ยอุ้ยไม่โดนเว้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนครับ ไม่โดนครับ
เพื่อนเราโผล่มา
อ้าวเฮ้ย pickaxe ไปหัดมาหัดมาใหม่อะพี่ พี่ยิงผมไม่โดนเลยครับ โอ้โหพี่ครับ พี่แมนมาก
บุกเปล่า
เดี๋ยวมึงเจอแน่โอเคเอ้ย
จอนจอนจอนเดี๋ยวเขาขอไปบุกก่อน ไม้ละ
เออมันกินยา มันกินยาบ้ามาเว้ย มันก็คุณก็พิมพ์ไปขอมันดิ ใจมันเจ็บ ใจมันปวด ใจมันรวน ใจมันร้าว ใจมันร้องตะโกน อ้าว เจ็บนี่เจ้ ไปหนึ่งนี่เขากำลังไปไปหนึ่ง เดี๋ยวมึงรอไปหนึ่งสีเหลือง เขาเขาต้องการทองอ่ะ แล้วมันก็แย่งแล้วแล้วมันก็แย่งก็แย่งกันหมดเลยทองอ่ะ อุ้ยอุ้ยยิงผมไม่โดนดิอุ้ยไม่โดนครับพี่ พี่ไปหัดมาใหม่ครับ พี่ครับพี่ไปหัดมาใหม่ครับ ไปหัดมาใหม่ครับพี่ ไม่โดนครับพี่ เสียใจด้วยไอ้หนูเอ้าโดนแล้วเฮ้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้ว
นี่แม่เจอคนนั้นน่ะเป็นอิสลาม
แลกโซเฟีย
ที่พ่อเขาเจาะคอจำได้ไหม จำได้ไหม ที่อยู่ก่อนป้าจอน
ปึ๊บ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 
จำได้ไหม
ปึ๊บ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 
ที่เป็นอิสลามที่เดินไปเยี่ยม
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณเอาระเบิดพีชีพให้เขาเลยดิขอระเบิดพีชีพหน่อย
มีคนมาเฝ้าทุกวันจำได้ไหม
เหล็กอะ
พ่อเขาซีรีส์ พ่อเขาเข้าโรงพยาบาล
เขาเกลียดแรกอ่ะขี้เกียจเดิน
ไปโรงพยาบาลอีก เหมือนการผ่าก็เจาะคอเลย
เขาจะแลกแกะ
ขอ
แลกใจจริงๆยาสเต็งไม่ต้องแลก
ไม่ต้องแลกหรอก
เอาที่วางของเรา ไม่เอาดีกว่านี่ซื้อมาเยอะ
เดี๋ยวเขาจะไปพีชีพนะเฮ้ย
เราไม่พักไหนมา
มาลาก เอาไอ้ ไอชิตะมาอยู่ตรงนี้ รอคุณรอเขาหน่อยดิไอชิตะรอเขาหน่อยรอเขาหน่อย
ไอ้คนนี่เขาใหม่นะ
เดี๋ยวเขาเอาระเบิดพีชีพนะเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งให้ของเขาเลย
ซื้อฝั่งตลาด
หาระเบิดพีชีพก่อน
หมู่บ้านเราอ่ะ
ระเบิดระเบิดเวลา เออเผลอกดแล้วอาชิตะเผลอกดแล้ว
จอนจอนอย่าไปไกลเลย โอ้
อิ่มแล้วไม่กินแล้วค่ะไม่ไหว
เพื่อเราได้พีชีพ
ไอ้ดาขอระเบิดพีชีพหน่อยขอระเบิดหน่อยพีชีพ
เดี๋ยวเดี๋ยวของแม่นั่งเอาไว้
คุณแรกไม่เขาเลยเดี๋ยวไปเจอตรงกลาง เดี๋ยวไปเจอตรงกลาง
เขาขอทองก่อนยังไม่มีทองเลยเดี๋ยวเขาเอาโซเฟียไปแล้ว
อยากกินอะไรหวานๆอ่ะ อะไรอ่ะ วันอะไรสักอย่างที่มันหวานขนมปังมีไหม
เขาไม่
เดี๋ยวแม่จะทำขนมปังทานเนยกินเองไม่รู้
ไอ้จอนเดี๋ยวเขาไป
ดูตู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 ดู
เอาไงพรุ่งนี้หรือจะกินขนมปังทานเนย หรือไม่พรุ่งนี้
โซเฟียจ๋า
พรุ่งนี้จะกินขนมปังทานเนยไหมหรือยังไง
พี่
โอ้โหฉลาดซะด้วย
ใช่ไหม
player ที่โคตร
เออกินขนมปังทานเนยก็ไม่รู้อ่ะ
โคตรอัดอ่ะ ง้างไม่ทันหรอก
กินข้าวดีกว่าไหมลูก ใช่เลยแหละ ข้าวต้มอะเนาะ
ของขอของก็ดีเลยดิ
เออจะตายแล้ว
ข้าวนั่งแม่ดูแลลูก
เรา
อืม ขออะไร ว่าไม่ดี
จอนจอน
จอมานี่นี่
เอาทองไป ไม่เพื่อเรา
หาแม่ก็ยัง เดินมา ครับ
อะไร เป็นมันนะ
จอนทองอยู่ตรงนั้นแล้วโอกาส
ส่งก่อน
ฝากแม่เขาให้หอมเขาเฉย ไอ้ไอชิตะทำไมเขาแหลกเงี้ย
ขอบแก้ม
อย่าแกล้งเพื่อนตูเอา
หน้าหน้า
เอาไปแลกของ
อืม
เปล่าเขาแหลกอยู่เมื่อกี้
เวลาไม่ดื้อนี่มันน่ารักนะ
ได้องค์ บวช แม่นะ
กูบวชพระ
โอ้ขอบใจมากครับมีคนทิ้งชุดไว้ให้เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่เพื่อเพื่อความคุ้มค่านะผม
ตัดผมมาสวยแล้วเนี่ย สวยดี
คือจริงครูบอกให้ไปตัดใหม่เลย
ฮะจริงเหรอ
เออ
อ้าว
ครูบอกว่าบอกว่ามันไม่ใช่รองทรง
อ้าวก็โรงเรียนเอกชน
ก็แบบแม่แบบครูบอกครูบอกเนี่ยมันยังเยอะอยู่เลยผมเนี่ย ไอตะ
ยังไม่ตัดหรอกตอนเนี้ย
บอกแม่บอก
ไอชิตะ
อะไร
ไม่ที่ไหนมันมี
เขาได้หกมาหกสิบสี่เขาได้เหล็กมาหกสิบสี่อันจะเอาไปทำอะไร
ต้องไปไกลอ่ะมาจากน้ำตาลอ่ะ
นู่นไง
อยากกินอ่ะ
ศรีราชกับที่นู่นไงที่แม่ไปอ่ะที่ไหนอ่ะ
ชุดโซ่นะครับชุดโซ่นะครับเดี๋ยวเจอชุดโซ่หรอก
อ๋อที่ไกลๆอ่ะนะ ไม่เราบอก อยากกินแบบนั้นอ่ะ
ของกากาโอ้ชุดหนังทิ้งไป
เดี๋ยวก่อนขอนั่งห้องเนี่ย
เราแลกของโซเฟียอยู่ กำเนิดโซ
ที่มัน กลางเข้ามา และเจ้าเมืองโลกาและเสียงเป็นเพื่อประโยชน์ทางการค้า มันเป็นเห็นในขนาดกลางแผ่ขยายกว้างขวาง
สายเทียม
ที่มีการส่วนใหญ่
โอ้ย
มีเรือ
ฉลาด
เรือจีน เด็กนั้นก็แค่อยากจะช่วย
มีเหล็กสามสิบเอ็ดก้อนเก็บไว้ในหีบ
ก็เป็น
ใครแม่งวางธนูให้กูเนี่ยขอบใจมาก
ช่วย การแนะนำเป็นผล
ชื่ออะไรเหรอจิ
แต่
ใครถามมันนะชื่ออะไรเหรอจินี่ จิ โอจีระเย็ดเอ้ยไม่ใช่ ไอตาเขาอยู่ไหนเขาขอที่กัดที่แน่นอน นี่ไม่รอดแน่เขาได้เขาได้ธนูมาแล้วนะ
อ๋อได้
มีคนมาทิ้งไว้ในกล่องธนู ธนูที่ใกล้พังเลย
ไม่ใช่ลัทธิ
อ้าวลืมหยิบอาหารมาโอ้โห
ธรรมชาติ
เขามีอาหารให้
การกิจการ
เรียบน้ำยัง
มันอยู่ไหมอ๋ออยู่มันอยู่
ฮะอาบน้ำยังอาบไปแล้ว
เอาจอน ก่อนตัก ด่วน
เดี๋ยวกลางคืนที่จะ
ไม่เป็นไรเขาใส่ชุดดีเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคไปล้างหน้าเดียวนะ
มาเหอะมาเหอะมา
ได้จ้ะโอเค
มาเหอะ ไอ้โหยิงไม่โดนว่ะ
เป็นไงเจอธนูโหด เอาเอาหนีกันหมดเลยอะอ่อนหัดอะโอ้โห
เฮ้ยจากขออาหารหน่อยด่วนเลยอาหารอาหาร
จอน
โอ้อาหารเป็นแบบหรูด้วย
โอชา เรียบร้อยครับ
แล้วมีอาหารอันทะไหม
บวชเป็นหางบริเวณ
อาหารอันทะมีไหม เคขอปรับมองไกลหน่อยเออเคดีขึ้นเยอะแต่ระบบแม่งก็แหลกขึ้นเยอะด้วย
ชื่อ
อ้าว
เอาจอน
ชื่อ
เฮ้ยมันแหลกมันแหลกจนตกอะเอาดิ
กัลยาณมิตร
แกโซเฟีย
แม่ง่วงนอน
ไปนอนดิไป
ใจและกัล
มันมันชื่อแกะโซเฟียจริงเหรอไอชิตะไม่ได้ชื่อแกะโซเฟียนะเฮ้ย
ยา
นั่งอยู่ได้
ที่ชาไป
อาบน้ำแล้วไม่ใช่หรอ
คุณเลิกกี่โมงสองทุ่มครึ่งเหรอ
ไปเป็นเรื่อง หลวง
นอนได้แล้วมั้ง
ก็ง่วง
แม่แม่นอนแล้ว
ชาดก
นอน อาบน้ำนอนง่วง
เฮ้ยนาย นี่ครับบุกมาถึงนี่เอาไอชิตะคุณไปบุกฐานมาแล้วเหรอ
เขาไประเบิดฐานเฉยๆไม่ได้ไปบุก
โอ้โหเละเลยว่ะฐาน ทางขาดด้วยโอ้ my god
เรียบร้อยครับ
เบื่อไอ้พวกมดปวดแล้วครับ
เรียบร้อยจอนเขายิงมันตกไปละ
ไปนั่ง
ขอบใจมากเพื่อนขอบล็อกหน่อยดิเขาไม่ได้เตรียมอะไรมา
โหจอน
อย่างนี้เลยอ่ะ แม่แหละ
ไม่ต้องละ
เรียวๆใส่รองเท้าถอดไว้ข้างล่างอ่ะไม่ต้องขึ้นไปไว้ที่นู้นหรอก
ไม่มีอ่ะไม่มีสักอันเลยทอดมันนี่เกลือ
ถอดตรงนั้นอ่ะถอดเออแล้วก็ขึ้นไปเลย
เดี๋ยวเขาจะแลกชุดเกราะ
กะระยะก่อนขอระยะที่แน่นอนด้วย เอาชิตาชิบหายแล้วชิตาช่วยเขาเร็วมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มมีกลยุทธ์
อายุคือ
กลับกันดีกว่า
แยกเหรอ
เปล่ากลยุทธ์ กลยุทธ์ต่อสูงมันอะโคตรเบื่อกลยุทธ์เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลยุทธ์ในตำนานที่เราเคยเคยใช้นะจอน
อ้าวตกเองเลยคราวนี้
อ้าวจอน เราแรก จอน